อะไรกันเนี่ย อ่ะ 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 พี่เขานอนอยู่ดีๆ ดี ดีไปทำอะไร ฮะ เนี่ย ให้พี่เขานอนสิลูก แล้วหนูเกิดอะไรขึ้น เอารวย รวยก็นอนไป รวย รวย ไม่ต้องมานั่น น้องเขานานๆเขาจะขึ้นมานอนเปลสักที เอาละ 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 ไม่ได้เรื่องแล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆกับบรรยากาศชุ่มฉ่ำสดชื่นสดชื่นในเช้าวันนี้นะคะ กับน้องแมวนะคะ แมวสีส้มค่ะ คุณครูก็จะอยู่กับเขาตลอดวันเลยค่ะ ก็จะมีกิจกรรมสนุกสนาน อย่างเช่นเช้านี้เราก็มาร่วมกิจกรรมกับน้องแมวกันเลยนะคะ ค่ะ เขาอยากออกเที่ยวทุกวันและก็ทุกเวลาค่ะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนำน้องแมวทั้งคู่ออกมาสูดดม <laughs> ซึมซับกับบรรยากาศรอบๆบ้าน บนเทอเรสชั้นบนนะคะ พอออกมาก็รู้สึกดีใจมากเลย เพื่อนๆคะ เห็นไหมคะนี่ ผลฟ็อกเทลแดงสด ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คุณครูตื่นตาตื่นใจไปกับน้องมาดีด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาน้องมาดีเข้าไปในบ้านก่อนนะคะ เพราะน้องมารวยคอยอยู่ค่ะ เอามาพร้อมๆกันไม่ได้นะคะ ดูแลลำบาก ตอนนี้คุณครูก็จะนำน้องมารวยออกมาแล้วค่ะ น้องมารวยเขาจะตื่นเต้นนิดนึงนะคะ จะเป็นแมวขี้กลัวค่ะ แต่พอเราได้อุ้ม กอดเขาแน่นๆ เขาก็จะรู้สึกไว้ใจนะคะ ตอนนี้ก็จะให้น้องมารวยชมบรรยากาศ สังเกตอาการของน้องมารวยเนี่ย แกจะรู้สึกวิตกกังวลนะคะ สงสัยจะต้องเอาเข้าบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศเช้านี้บอกตรงๆเลยนะคะเพื่อนๆ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ไม่อยากจะออกไปไหนเลยนะคะ ก็จะขอนำเสนอกิจกรรมภายในบ้าน กับน้องมาดีมารวยทั้งวันเลยค่ะ กิจกรรมแรกๆก็จะเป็นการให้อาหารน้องแมวนะคะ ค่ะ น้องมาดีกับมารวย เธอจะชอบทานอาหารที่คุณครูจัดให้นะคะวันและก็ทุกๆเวลานะคะ
ทุกๆ
น้องมาดีมารวยเขาจะรู้จักเวลา แล้วก็ถ้าผิดเวลานี้จะต้องมาเตือนคุณครูเลยค่ะว่าได้เวลาอาหารแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็น อาหารของคุณครูแล้วค่ะ ก็มารับประทานอาหารเช้าพร้อมๆกันเลยนะคะ อาหารของคุณครูไม่ยุ่งยากค่ะ วันนี้จะทานข้าวต้มกุ้ยนะคะ ค่ะเราก็ไปร่วมทานอาหารเช้ากับคุณครูเลยนะคะ ตอนนี้จะต้องเอาน้องมาดีมารวยออกมาชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าเขาเห็นคุณครูออกนอกบ้านแล้ว ถ้าเขาไม่ได้ออกมา เขาจะมีอาการกระวนกระวายค่ะ เพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารจะให้อร่อย คุณครูก็เลยจะต้องให้น้องมาดีมารวยมาร่วม อยู่กับคุณครูด้วยนะคะค่ะเช้านี้อาหารก็เริ่มแล้วค่ะ บรรยากาศ รอบๆที่คุณครูจะรับประทานอาหารนี่ก็คือบริเวณหน้าบ้านค่ะ นี่น้องมาดีมารวยก็จะนั่งอยู่ด้วยกันนะคะ
ทานกับ ปลาสลิดค่ะ ทอดมาร้อนๆเลย ง่ายๆทานกับปลาสลิดทอดแล้วก็กุนเชียง ร้อน คุณครูทานข้าวต้มข้นๆนะคะ เยี่ยมมากเลย กุนเชียงทอดเป็นชิ้นๆเลยนะคะ อาหารเช้าของคุณครูค่ะ ปลาสลิด แดดเดียว น่าทานมากเลยค่ะ
ตอนนี้น้องมาดีมารวยท่าทางจะอยากเข้าบ้านแล้วนะคะ คุณครูก็เลยต้องขอพาน้องมาดีมารวยเข้าบ้านก่อนค่ะ มาดูกิจกรรมของเขาต่อไปเลยนะคะ ว่าเขาจะทำอะไรต่อ พอเข้าในบ้านเต็ดสองแสบก็เอาเลยนะคะ แย่งกันเป็นเจ้าของลังค่ะลังนี้ได้มาใหม่ค่ะ ก็ลองมาดูกันนะคะว่าใครจะชนะ ส่วนใหญ่น้องมาดีก็จะชนะค่ะ เพราะพี่มารวยเนี่ยเธอจะยอมน้องเสมอ นี่ค่ะ ชนะแล้วมาดีเป็นไปดังที่คุณครูคิดนะคะ
มาดีชนะใช่ไหม ผู้ครอบครอง